กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใต้ห้วงมหาสมุทรลึก มีพญามังกรผู้ยิ่งใหญ่ ครอบครองแก้ววิเศษอันส่องสว่างตั้งแต่กำเนิด แก้วนี้เป็นเสมือนพลังแห่งชีวิต ที่เปล่งรัศมีงดงามไม่รู้ดับสูญ วันหนึ่งพญามังกรได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม ขึ้นไปยังสวรรค์ และนั่นเองเขาได้พบกับนางอัปสรผู้เลอโฉม ทั้งสองตกหลุมรัก และได้ให้กำเนิดธิดาผู้หนึ่ง มีนามว่านางเมฆขลา เมฆขลาคือหญิงสาวที่งามพร้อม ทั้งงามด้วยรูปโฉม และงามด้วยจิตใจ แต่ก็แสนซุกซน รักอิสระ ไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใด นางชอบโผบินไปตามท้องฟ้า หัวเราะร่าเริงดั่งสายลมที่แสนเสรี เมื่อวันเวลาผ่านไป พญามังกรเห็นว่าบุตรสาวสมควรมีคู่ครองที่เหมาะสม จึงตัดสินใจยกเมฆขลาให้กับพระอินทร์เจ้าแห่งสวรรค์ พร้อมมอบดวงแก้ววิเศษนั้นไว้ในความดูแลของพระองค์ แต่เมฆขลาแม้จะได้อยู่ในวิมานทองของพระอินทร์นางกลับรู้สึกอึดอัด ไม่อาจเที่ยวเล่นเหมือนที่เคยทำได้ ความซุกซนยังคงอยู่ในหัวใจ เมฆขลาจึงลอบขโมยดวงแก้ววิเศษออกมาจากวิมาน เมื่อใดที่นางโยนแก้วขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงสว่างก็พลันแผ่กระจายไปทั่วพระสุธา ราวกับสายฟ้าแลบที่ส่องประกายสวยงาม ผู้คนบนพื้นดินต่างพากันตื่นตะลึงในความงามนั้น แต่ในอีกมุมหนึ่งของโลก มีรามสูรยักษ์ใหญ่ผู้ทรงพลัง คอยถือขวานเพชรเป็นอาวุธคู่กาย และมีเพื่อนรักคือราหู ผู้มีเพียงร่างท่อนบน รามสูรคิดจะช่วยเพื่อนรัก ด้วยการจับนางเมฆขลา และนำแก้ววิเศษไปคืนพระอินทร์เพื่อหวังให้ได้รับความชอบจากสวรรค์ รามสูรจึงไล่ตามเมฆขลาไปทุกแห่งหน ทว่าด้วยความว่องไวและเจ้าเล่ห์ นางเมฆขลามักโยนแก้วขึ้นฟ้าให้แสงส่องเข้าตารามสูรทำให้เขามองไม่เห็น และหลบหนีได้ทุกครั้ง รามสูรยิ่งโมโหกำลังโกรธาเต็มอก จึงขว้างขวานเพชรขึ้นสู่ฟ้า ขวานปะทะเมฆจนเกิดเสียงกึกก้อง สะท้อนสะเทือนแผ่นดิน ผู้คนได้ยินเสียงดังสนั่นก็เชื่อว่าเป็นเสียงฟ้าร้อง และเมื่อแสงแก้วของเมฆขลาสะท้อนประกายสว่างจ้า ก็ราวกับสายฟ้าแลบที่ฉายวาบกลางท้องฟ้า ตำนานจึงเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ และฟ้าผ่า เกิดจากการไล่ล่าที่ไม่สิ้นสุด ระหว่างเมฆขลาผู้โยนแก้ววิเศษกับรามสูรผู้ขว้างขวานเพชร และจนถึงวันนี้ ทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงฟ้าร้องและเห็นฟ้าแลบบนท้องฟ้า ก็ให้รู้ไว้เถิดว่า เมฆขลายังคงหลบหนี และรามสูรก็ยังคงไล่ล่าอยู่ไม่หยุดหย่อน